สวัสดีครับ เจอกันวันนี้หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันครับ เนื่องจากติดงานหลายๆอย่างครับ ก็ไม่ว่างมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดือนธันวาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาวันนี้ผมมาสูบน้ำก่อนที่จะสูบน้ำเนี่ยเราต้องตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นตรวจเช็คเครื่องยนต์เครื่องคูโบต้านะครับ แล้วก็ตรวจเช็คตัวปั๊มน้ำตัวปั๊มน้ำเนี่ยเราต้องตรวจอัดจระบีทุกครั้งก่อนที่จะใช้งานครับ อัดทุกครั้งเลย ก่อนจะใช้งานบางคนเนี่ยมักง่าย อัดครั้งเดียว ใช้แบบอัดครั้งเดียวแล้วใช้แบบจนลืมอ่ะ แบบนั้นมันมักง่ายนะครับ มักง่าย เราจะใช้งานทุกครั้งเราต้องอัดนะจะอัดน้อยอัดมากเนี่ยเราก็ต้องอัดนะครับ บางทีเราอัดไปวันนี้เราจะใช้งานได้แป๊บเดียว แล้ว เราก็ ดับเครื่องไม่ใช้ พอวันต่อไป เราก็มาอัดนิดหน่อยก็พอนะครับทำให้มันเป็นนิสัย ไม่ใช่ว่าอัดวันนี้โอ้โห อีกทีหนึ่ง3 เดือน ค่อยมาอัดนะครับ ทั้งที่เครื่องเนี่ยมันใช้ทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องเองเราต้อง ตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอครับ ตัวระบีตัวนี้เนี่ยอัดอย่างสม่ำเสมอใช้หัวนิ้วโป้งมือเนี่ย ค่อยๆบีบบีบบีบอัดลงไป ถ้าหากใครอยากนี้ได้ง่ายๆหน่อยไปหาหัวอัดจระบีมา แล้วก็ อัดไปมันก็จะง่ายและรวดเร็วกว่าวิธีนี้ด้วยนะ ที่อัดเนี่ยมันจะมีอยู่2จุดครับ จุดนี้เป็นจุดแรก เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่แบบ ค่อนข้างที่จะ ยุ่งนิดนึงฮะยุ่งนิดนึงมันหลายเรื่องหลายงานนะ ไม่ได้มาถ่ายคลิปเลยคิดถึงกันเหมือนกันนะ คิดถึงเหมือนกันครับนานๆจะได้ถ่ายคลิปทีเนาะ อันนี้เป็นตัวที่2ครับ เราก็จะอัดเข้าไปครับ จุดที่2แล้วเนี่ย จุดที่2ตัวนี้เราก็ดันเข้าไปเรื่อยๆดันจนกว่ามันจะดันไม่เข้าอ่ะ หรือถ้าหากมันมีตัวระบายอ่ะ ตัวระบายจระบีนะเราก็อัดไปจนมัน จระบีปิ้นออกมานิดหน่อย แล้วก็พอครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะจระบีสำหรับจระบีเนี่ยผมจะใช้อยู่2ตัว เป็นจระบีตาจระเข้ฝาสีแดงและฝาสีฟ้าครับ2ตัวนี้แหละ ตามบ้านนอกของเรานะครับ หาง่ายๆแต่หากใครที่อยากให้ดีหน่อยก็ไปเอาแบบจระบี ที่ทนความร้อนจระบีที่ทนน้ำได้ก็จะดีนะครับ ทนทั้งความร้อนและทนทั้งน้ำเนี่ยก็จะดีหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า ฝั่งที่มันติดกับตัวหอยโข่งเนี่ย จุดที่2ที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย มันความร้อนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามัน เราอัดเข้าไปเพื่อที่ป้องกันครับไม่ให้เพลาฝั่งนี้มัน เสียดสีจนนั่นนะครับ เราต้องอัดจระบีให้มันแห้งมันจะได้จระบีให้มัน พอเหมาะครับมันจะได้แบบหล่อลื่นนะหล่อลื่นไม่ให้เพลามัน กินเร็วเพลามันหมดเร็วนะส่วนฝั่งมูเล่เนี่ยไอ้ฝั่งนี้เนี่ย ไม่อัดไม่ได้นะเพื่อนนะฝั่งนี้มันร้อนนะครับมีความร้อนเนื่องจากลูกปืนเขามาทำงานเนี่ยฝั่งนี้มันจะมีความร้อนนะเราต้องอัด เพราะฉะนั้นจระบีมันก็ต้องทนความร้อนได้ครับเพื่อนๆนะ เติมน้ำครับ เพื่อที่จะอันนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีหัวกะโหลกอยู่นะ อยู่ ที่ปลายสายอ่ะ มีหัวกะโหลกกัดน้ำอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ดูนานครับ น้ำมันก็ลดลงแล้วก็มาเติมครับเติมลงไป น้ำเนี่ยผมก็จะเติมไอ้สูบประมาณเดือนละ2 ครั้งครับ บางทีก็เดือนละครั้งบางทีก็เดือนละ2 ครั้งครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้สูบมาประมาณเดือนกว่าแล้ว ก็นานหน่อยนะ หญ้ามันแห้งแล้ว เหลืองหมดแล้วหญ้าเนี่ยวันนี้ต้องมา สูบน้ำใส่สักหน่อยครับ แกลลอนก็ มันขึ้นอยู่กับแบบว่า ถ้าหากเราไม่สูบนานเนี่ยน้ำมันจะค่อยๆซึมออกซึมออกเรื่อยๆที่หัวกะโหลกนะ ไม่ได้สูบนานนะเราก็ต้องเติมหลายถังนิดหน่อยแต่ถ้าหากคนใช้แบบทุกวันนะใช้แบบทุกวัน หรือว่าอาทิตย์ละครั้งเนี่ยน้ำมันก็จะลดไม่เยอะครับเราเติมสักแกลลอนหนึ่งหรือบางทีเนี่ยครึ่งแกลลอนเนี่ย มันก็ได้ละมันก็เต็มละ เติมน้ำเรียบร้อย ต่อไป เราก็จะไปตรวจเช็คนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องเช็คหนึ่งเลย น้ำมันครับสองเนี่ยเป็นน้ำหม้อน้ำนะน้ำมันเนี่ยมันต้องเช็คอยู่แล้วแหละ เราต้องเติมตลอด วันนี้เนี่ยผมเติมแบบเต็มโบกไปเลยนะเพื่อนสำหรับน้ำมัน แล้วก็น้ำหม้อน้ำนะต้องตรวจเช็คนะ เครื่องนี้หม้อน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหม้อน้ำมันมีซึมนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจเช็ค อย่างสม่ำเสมอครับสตาร์ทสัก5 ชั่วโมงนะครับค่อยมาเช็ค ตัวหม้อน้ำว่ามันลดลงไปเยอะไหม ปกติเนี่ยผมสูบ 5-6 ชั่วโมงมันลดไปนิดหน่อยนะมันลดไปนิดหน่อย แต่ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยน้ำมันต้องไม่ลดนะครับน้ำมันต้องไม่ลด มันต้องอยู่ในระดับตลอดนะ สำหรับเครื่องตัวแต่ตัวนี้เนี่ย หม้อน้ำมันซึมครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง ตัวนี้มัน ลดจากขีดบนลงมานิดหน่อยครับผมก็เติมครับ ลดนิดหน่อยเนี่ยเติมนิดๆนะครับเติมเข้าไปนิดหน่อยก็พอให้มันอยู่ในขีดบน และอย่าให้มันเลยขีดบนเยอะจนเกินไปครับ ถ้ามันเลยเยอะจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าหัวลูกสูบนะครับ เติมน้ำมันไม่ได้เอากลวยมา ต้องขออภัยด้วยนะ เติมแบบสดๆไปเลยครับ กลวยก็ไม่ได้เอามา ขวดน้ำขวดเล็กก็ไม่มีไม่ได้เอามาสักอย่างเลย เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะจ๊ะ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ มันก็เต็มโบกพอดีนะ เราก็สตาร์ทเครื่องครับ แล้วก็สูบน้ำ แป๊บเดียวครับ น้ำมันก็ขึ้นแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยวพาไปดูหญ้า หญ้าเขียวๆครับเนี่ยฮะ แปลงหญ้าของเรา น้ำออกมา อันนี้สายมันรั่วนะ สายมันรั่ว ปลายสายมันอยู่อีกที่หนึ่งครับเพื่อนนะ วันนี้ก็มาทักทายกันพอหอมปากหอมคอครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ